รางวัล
รางวัลยังไงทำไงหอม
หอมอะไร
อืมหอม นี่ค่ะ
หอม
พริก ชี้ฟ้า แดงจินดานะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ บ่ายวันอาทิตย์ เมนูครูตั๊กมาอีกแล้วแต่เปิดคลิปที่ผมฮะ ครูตั๊กทอดปลาสลิดปลาสลิด สองพี่น้องสุพรรณตัวใหญ่ๆนี่นี่นี่ตัวเท่ามือผมเดี๋ยวทำท่าแบบที่เขาเวลาเขาขายของ ใช่ไหมท่าแบบเวลาเวลาเขาเขาขายของเขาทำอย่างนี้ป่ะแต่นี่มือมันมันมันบังมือผมมิดนะ บังมือผมมิดอ้าวเห็นพี่โดออกกำลังกายป่ะ พี่โดกำลังออกกำลังกายอยู่เดี๋ยวจะแกะเนื้อแกะเนื้อปลาสลิดเอาวางยังไงให้เพื่อนๆเห็น แกะเนื้อปลาสลิด นี่ฮะ เดี๋ยวไปทำข้าวผัดปลาสลิดให้พี่โดโดนี่ทอดมายังยังร้อนๆอยู่นะข้างนอกเย็นแล้วแต่ข้างใน โดโด้พูดเย็นๆอีกแล้ว เอฟ ซี บอกว่าพอพูดร้อนๆเมื่อไหร่โดโด้ก็พูดเย็นๆเมื่อนั้น นี่ก็เป็น อะไรนะเขาเรียกว่า ปฏิกิริยาของคนเป็นออทิสติกคุณเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยคุณตั๊กเอาอะไรมานี่เลย
หมูหวาน
หมูหวาน หมูหวานหมูหวานมาจากไหนคุณ
นะ
ร้านเชฟทองเหรอ
เปล่าร้านป้าบัวที่ไหน
ร้านใครไม่รู้
ร้านป้าบัว
หมูหวานร้านป้าบัว เอามาได้ไง
อ้าวก็ตั้งนานแล้วไม่ได้เราเก็บไว้ในช่องฟิตไม่ได้
อ๋อ อ๋อหมูหวาน หมูหวานสูตรป้าบัว ทำตั้งเมนูตั้งนานแล้วใช่ไหมครูตั๊กเก็บ
ในฟิตไว้
เก็บไว้ในช่องฟิต เอามายังหอมยังหอมอร่อยอยู่เลยอืม อ่ะแกะครับแกะครับแกะครับอืม เสร็จไปแล้วหนึ่งด้านเดี๋ยวแกะอีกด้านหนึ่ง ตัวใหญ่แกะง่าย มันมากเลยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นมันไหมไหม มัน อืมมันเป็นหน้าของมันหรือเปล่าฮะที่ว่ามันมันมันจะมันหรือว่าปลาสลิดมันมันอย่างนี้อยู่แล้ว อืม อันนี้เนื้อ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้เสร็จ เดี๋ยวผมแกะให้เสร็จแล้วไปดูตอนครูตั๊กผัดกันนะครับ ให้พี่โดออกกำลังกายไปก่อน ผมออกกำลังกายเสร็จแล้วนะพี่โดยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในครัวนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแกะเสร็จเรียบร้อยเอาแต่เนื้อ ตอนนี้จะทอดก่อนเนาะ
อืม
ทอดอีกรอบนึงก่อน ก่อนที่จะไปทำข้าวผัดปลาสลิด
ทอดให้กรอบเลย
เอาแบบกรอบเนาะ
อืม
ทอดไฟไม่ต้องแรงใช่ไหมคุณให้มันกรอบอืม
ใช่
ให้มันกรอบรอบหนึ่งครับ
ไฟ ปานกลางไปหาอ่อน
ครูตั๊กบอกไฟปานกลางไปหาอ่อน อันนี้เรามีเวลาฮะอยู่ที่บ้านบางทีไปพอร์เทเบิลบางทีก็อยากจะทอดอีกรอบหนึ่งตอนนั้นทำยำ
ไม่มีเราลมลมไอ้นั่นแรงลม
มันจะมืดซะก่อน เออแรงลมด้วย น่าจะโอเคแล้วนะครับ นะแล้วก็ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันก่อนที่จะเอาไปผัดฮะ นี่ นี่ครับ กรอบ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูตั๊กก็จะมานำเสนอเมนูข้าวผัดปลาสลิดนะคะข้าวผัดปลาสลิดก็คือนี่ปลาสลิด ทอดกรอบแล้วเรียบร้อยนะคะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมี พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ หอมนะคะซอยนะคะแล้วก็ไข่ครูตั๊กตีไข่เรียบร้อยน้ำตาลซอส แล้วก็ <coughs> น้ำปลา แค่นี้ค่ะ อ่าเรามาดูกันนะคะ
ปลาสลิดอะไร
ปลาสลิดสุพรรณนะคะ ใส่น้ำมันเพิ่มนิดหน่อย กระทะมันแบนมาเลยดูว่าน้ำมันมันเยอะ จริงแล้วน้ำมันไม่เยอะ เจียวกระเทียมให้มันหอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ให้มันหอมนะคะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะเอาไข่เอาข้าวลงนะคะที่เพียงผัดเลย ข้าวหุงสวยๆนะคะข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิ ปลาสลิดมันสุกแล้วนะคะ ก็ ผัดข้าวให้หอมกับไข่นี่ค่ะ ไฟปานกลางนะคะ ผัดให้ข้าวเรียงเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆคะ
ผัดให้ข้าวกระโดด
เนี่ย อ่า
ให้ข้าวอะไรข้าว
อ่า
ข้าวเด้ง
ข้าวเด้งเลย ข้าวคุณตั๊กสวย คุณตั๊กก็จะปรุงนะคะพอข้าวเด้งเรียบร้อยใส่น้ำตาลหน่อยค่ะ ตาลสองช้อนชา ตามด้วยซอส ซีอิ๊วขาว ข้าวเรียงเม็ดสวยมากเลย หอมนะคะ แล้วใส่ซีอิ๊วหวานนิดนึงนะคะเพื่อเอา
สี
สีสันสีสันให้สวยงาม
คือพูดง่ายๆอ่ะเมนูเนี้ยให้พี่โดโด้
อ่า
เดี๋ยวขาวๆเกินไปไม่ไม่กินอีก ซีอิ๊วดำหวานนะฮะ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาปลาลงเลยค่ะ ปลาสลิดลงเลย แล้วก็คนเลยค่ะ นี่ก็จะได้ปลาสลิดนะคะ ข้าวผัดปลาสลิดเห็นไหม น่าทานมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ปลากรอบนะคะ นี่ค่ะ
หอม
พริก ชี้ฟ้า แดงจินดานะคะ อืมจะชูรสด้วยเนี่ยมันจะหอมเลยพริกอ่ะ
หอมด้วยสวยด้วย
อืมข้าวมันแห้งนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะเนี่ยหอมมากเลยค่ะ อ่าคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟค่ะ ไข่ก็หอมนะคะ โอเค ข้าวผัดปลาสลิดก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ อ่าโอเคค่ะ
ตักเสิร์ฟ ไหน คนชิม พิวโดพิวโดมาดูซิแม่ทำอะไร ดูซิ พิวโดมาดูซิ
โด แม่ทำอะไร
มาดูซิอ่ะเดินมาดูซิเนี่ยถ่ายซิในนี้อะไร มาดูเดินเดินมานี่
ข้าวอะไร ไหนดูดิ
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดข้าวผัดตาตาเด็ด
อ่าไหนแม่ใจชิมดิไหนอร่อยไหม
อืม ปลาสลิดอะไรปลาสลิดจากที่ไหน
จากสูตร
สุพรรณ
สุสุพรรณ
อ่ามาเอามาดูดิ
อ่ะมาชิมชิมซิ
ดูดิ มาชิม
ชิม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 หน่อย
ชิมซิชิมซิ
ชิมหน่อย
ชิมหน่อยซิ
เออของชอบของพี่โด อืมเป็นไงอืมปลาสลิดยังกรอบอยู่เลย
อืม
กรอบ
อ่ายังกรอบอร่อยนะคร
อืม อ่ะเดี๋ยวรอยกเดี๋ยวรอยก
ับ เดี๋ยวรอยกไปนะคะพี่โด
เดี๋ยวตักดิ โน่ถือไป อืม
อืมสีสัน colorful
สีสัน เดี๋ยวนี้โดโด้พริกเพิกกินหมดนะอร่อย
สีสัน colorful เลยนะคะ
เมื่อก่อนยังเขียนนะเดี๋ยวนี้ชอบ
อ่านี่ค่ะ
โดโด้กินรสจัดอ่า ยังไง
หอมพริกนะ อ่าพี่โดครับ เดี๋ยวว่าจะใส่ไอ้นี้กันค่ะ
อืม ใส่อะไร
ไอ้โรยหน้าหน่อย
โดยกไว้โดหันมาทางพ่อนี่หันมาทางนี้
หัน
ผักชีโรยหน้า
ชีเออหน้า
อืม
อืม
อ่าผักชีโรยหน้า
ไหนไหนถอยไปยืนกันสองคน
หน้า คน
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดปลาสลิด
ของ
ของโดโด
ของน้องโดโดครับ
โดโดครับ
ค่ะ
ชอบไหม
ข้าวผัดปลาสลิดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมรับประทานได้แล้วครับอันไหนรางวัลให้รางวัลคุณแม่แต่ในรางวัลยังไง
ครับ ประธาน ครับ รางวัล
รางวัลยังไงทำไงหอม
หอมอะไร
อืมหอมขึ้นเลยชิม
ใจ
อืมยกไป
อ่าไปโอเค
รอที่โต๊ะ มาแล้วครับเพื่อนๆครับ ก็มาถึงบนโต๊ะรับประทานอาหารแล้วครับ ข้าวผัดปลาสลิดของครูตั๊ก ผัดกระทะใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มาแบ่งกันทาน สามจาน อืม ตอนนี้เสียง ในตอนทำคลิปนี่ มีอุบัติเหตุนะฮะ ไมค์เสียไปหนึ่งตัว เสียงไม่เข้า ส่งซ่อมไปเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็ มานั่งชิมกัน บนโต๊ะก็มีอีกหลายอย่างนะครับ มีผัดผัก มี พี่โดโด้ก็ ข้าวผัดเนี่ยเขาต้องมีต้มยำ ครูตั๊กก็เลยทำต้มยำบนโต๊ะก็คือ ต้มยำปลากระป๋อง และที่ผมชี้อยู่นี่ก็คือ มีอยู่อีกคลิปหนึ่งฮะ ผัดผัก เอ่อ อะไรล่ะ ปวยเล้งหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็เช่นเดิมครูตั๊กก็มีส้มตำ ส้มตำนัวๆแซ่บๆ สลัดไทยๆฮะเพื่อนๆฮะ แล้วก็ หมูหวาน ของป้าบัว อร่อยมาก และครูตั๊กก็เก็บเข้าช่องแข็งเข้าช่องฟิตไว้ แต่ก็เอามาละลายแล้วก็อุ่นรับประทานได้อร่อยอร่อยครับ เนี่ยฮะ ถ้าเกิดมีทำข้าวคลุกกระปงคลุกกะปิอะไรต่างๆ สั่งป้าบัวไป เอามาใส่กล่องใส่ถุงเข้าช่องฟิตไว้เก็บได้ฮะ เนี่ยเก็บ น่าจะมากกว่าสามวันแต่เอามาอุ่นเอามาอะไรแล้วก็รับประทานได้อร่อยเหมือนเดิมครับ นะฮะ คลิปนี้ก็ ชิมข้าวผัดปลาสลิดกันไปครับเพื่อนๆครับ ปลาสลิดที่เอามาผัดนี่ก็เพื่อนๆจำได้ไหมฮะ คลิปที่ ไป จังหวัดสุพรรณบุรี ปลาสลิดนี่เป็นปลาสลิดของสองพี่น้องนะฮะ อำเภอสองพี่น้อง ร้านป้าจิตที่วัดไผ่โลงวัว ใครสนอกสนใจผ่านมาผ่านไปเมื่อสักครู่ก็มี เอฟ ซี ทักทายเข้ามาว่า จะมีไปงานบวช ที่วัดไผ่โลงวัว ก็แวะเข้าไปนะฮะ เป็นขายส่ง ถ้าซื้อเยอะๆเนี่ยให้ป้าจิตเขาคิดในราคาขายส่งได้เลยนะครับ ราคาไม่แพง คลิปที่ออกไปก็เห็นมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า เอ่อ ห้าตัวโล เหมือนอย่างที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปอ่ะ ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือผมปิดไม่มิดอ่ะ นะฮะ ก็ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าไม่ ไม่แพง แล้วก็ บางคนก็บอกว่าปลาสลิดที่ เอ่อ ทำไมยังสดอยู่เลย คือเรียกว่าขายขายไม่ทันแห้งอ่ะ <laughs> คือเขาก็เตรียมไว้ก็จะตากให้แห้งแต่ว่าเดี๋ยวนี้นิยมแบบนี้หรือเปล่าแบบแดดเดียวแบบหมาดๆแล้วก็สามารถเอาไปเก็บได้แล้วรสชาติดีไม่เค็มมากนะครับเพื่อนๆครับผัดก็ผัดอร่อย ก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเสียงหายไปก็ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ